วิ่งหนีเก่ง รถไล่เหยียบแม่งเลย แค้น หนีใครหนีใคร หนีใคร เฮ้ย คุ้ม
ขับรถชนเลยอะ
ใช่ บอทพี่ มันมี เอ็ม โฟร์กับปืนอันเนี้ย
ทำไมลูก
คุ้มอยู่ คุ้มที่มา โห ตกใจ
บ้านนี้เจอแต่ เอ็ม สิบหก ว่ะ
ลองปืน ลองปืน เออ
เอ็ม สิบหก ตกชิบหาย
เอกเอกเอกค่าใหญ่เลยอะเก็บกดนะ
คุณคุณ คุณสาม สกบเพียบเลย เดี๋ยวผมไปให้
เอ้ยมีรถมา มีรถมา
Marked a location.
เฮ้ย โห ใจเย็นพี่ ผมกำลังไป ไม่รู้ไปแล้วช่วยได้ปะกำลังไป
ไปไหนแล้วไม่รู้รถ
Watch out!
โอเคครับ
หรือว่าพี่ทำไมผมไม่เห็นเลยวะ
มันอยู่
อยู่อยู่ยังอยู่
Marked a location.
ไอ้บ้านนู้นไง
โอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย มันขับรถออกแล้วพี่
มันมาแน่มันมาแน่
เฮ้ยเพื่อนจะเอาว่ะ
เฮ้ย มันขับ ไม่ต้องไปหรอกครับ เดี๋ยวมันก็มาหาเราเอง เห็นมันขี่รถแล้ว หรือว่ามันย้ายรถวะ ไปไหนละ โอเค
เอกกระจายไปเล่นอีกเนินหนึ่งก็ได้นะ เห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
Marked a location.
เฮ้ย
ไอ ตัวที่อยู่หลังคาตกตกลงมาแล้ว
Marked a location.
ตรง mark สอง mark เลย มีตรงบ้านกับก้อน
ทำไม
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะตรงก้อนหินนะ
รู้สึกว่า โอ้ยตกใจรถเพื่อน เฮ้ยมันเอารถออกมา มันขับรถไปนู้น ละ
Watch out!
ขับรถ
ตัวเดียวเองนะ
เฮ้ยมันมันขึ้นบนเขาแล้วพี่
Watch out!
พี่เต่ากำลังโดนนะ
กี่ตัว
ช่วยเบอร์หนึ่ง
ไม่ไม่รู้อะพี่มันมันนั่งรถไปอะ
ช่วยเบอร์หนึ่งช่วยเบอร์หนึ่งช่วย รถตัวรถเอาตัวรถรถเอาตัวรถ
ไป โอ้
เขาไม่รู้เบอร์หนึ่งเห็นเบอร์หนึ่ง
โอ้โห
โอ้ไม่ทันโดด
ถอยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนมันมันอยู่กันสี่คนเราอันนี้นะ
โดดครับไม่ทัน
เอาเลยอะ มึงฆ่ามึงยิงพี่กูมึงทำใจไว้เลยไอ้สัตว์ ไม่ถอยแม่งละเจอกูแน่ เก่งมากใช่ปะเก่งมากใช่ไหมมา อ่ะล่วง ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง
ผมครับ
พี่ชาร์จหน่อย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนมามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจุบอยู่เพื่อนจุบอยู่
Watch out! Watch out!
อ๋อโอเค
ตายล่วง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 เหลือเหลือมันเหลือเหลือแค่ตัวเดียว
มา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 หน่อยมาหน่อยผมไม่เห็น
อืม
โอเค
ไม่รู้อยู่ไหนนะ
อยู่ที่รถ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 
เอาที่รถเหรอ มากมากรถหน่อยได้ไหมผมผมผมไม่เห็นรถ
อืมอืม
โอเคตายเลย
ซ้ำนะซ้ำนะ
มีตัวหนึ่ง
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
ซ้ำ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 
คิวคิวผมขึ้นแล้วนะอ๋อเอาซ้ำเหรอ
มีตัวหนึ่ง
เออ
จบ
หมดแล้วปะ
เออมันต้อง
จบจบจบ
สวย
อย่างนี้
ต้องเล่นแบบนี้ใช่ไหม
เอ้ยเพื่อนเอาเรื่องว่ะเพื่อนโหดว่ะ
I need a stock. I need a stock.
ตัวนี้มีอาร์คนะ แค่ดาบ จิกเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไอสัตว์ผมได้ไปสองคิวเว้ย
ผมผมก็ได้สองเหมือนกัน
ได้เป็นน็อกหนึ่ง ผมได้น็อกหนึ่ง
มีของมั้งป่าไม่มี
สวยฮะ
ผมน็อกนะ
ของ
ไอ้ดับมันไม่มีนั่นเลยวะไม่มีสโคปเลย
ผมมีคูณหกกับคูณสี่เอาอะไรครับ
ขอคนสี่ดีกว่าคนหกผมปรับ
อ่าเอาครับ
คุณคุณหกใช้ไหมพี่
ไปก่อน
ไม่ได้ได้
ไม่ใช้ครับไม่ใช้เล่นได้ครับ
อ่ะไม่ใช้ ไม่ใช้ข่อยคอเดอร์
ครับ นะครับทิ้งไว้นี่ครับคูณหกกับคูณสี่ครับ
I got supplies. I got supplies.
โอเคฮะ
I got supplies. I got supplies.
ขอคุณสี่ครับผม
หาเนี่ยพี่
ครับ
หากระสุนเขียวอะมีใครพอแบ่งได้ไหม
สี่ แบ่งได้แบ่งได้ จะเอาเท่าไหร่ครับมีอยู่สามร้อยเอาไปเลยร้อยสี่สิบ
โอ้โห สามร้อยผมผม เอาสัก
I got supplies. I got supplies.
โอเคเจ็ดสิบโอ้โห ขอบคุณฮะ
เอาเอาไปเลยร้อยสี่เพราะว่าที่เก็บมันเยอะไม่ใช่เลยหรอกเก็บไว้สเปรย์
โอเคฮะผมใช้สไนกับผมใช้มินิกับ เอ็ม โฟร์ ไง สองกระบอก
ผมว่าเราไปจากตรงนี้ดีกว่า
ใช่อยู่นานไม่ดี
โอเคฮะ ไป เอารถเลย ยางแตกนี่หว่า เฮ้ยมีรถมารถขาว
Marked a location.
เฮ้ย ตรงถนน
พี่เต่าทิ้ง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 ยาให้หน่อยไม่ทันแล้ว
เอาไปเลยขึ้นมาได้ปะ
เล่นก่อนพี่เต๋า ได้ได้ขึ้นไปเอาเดี๋ยวขึ้นไปเอา
มันจอดปะ
Watch out!
จอดแล้วพี่เต๋าวางเลย
ไปเลยไปเลย อืม
ได้ละ ถอยก่อนพี่
Watch out!
อ๋อ ผมแยกเลยนะผมผมไปอ้อม ก็กำลังมามาอ๋อมันอยู่บนหลังคา หลังคา
ราคาบ้านส้มเหรอ
หลังคาไหน
อ่าอ่าอ่าเนี่ย
Watch out!
ไอ้เหี้ยวงไปนู่นว่ะเราต้องขยับว่ะ
มีผมมีเก็บเสียงอยู่นี่หว่า
เราต้องขยับต้องเอารถต้องใช้รถขยับพี่
ใช่เอเอกลับมาก่อนได้ปะ
ได้ได้พี่แค่รู้ตำแหน่งแล้ว
เราต้องเราต้องไปพร้อมกันอ่ะ
ปั๊มน้ำแล้วขับไปเลยพี่ซิ่งไปเลยซิ่งข้ามถนน
เราเล่นในวง
เราต้องขึ้นไปเล่นบนเขาตรงตรงบ้านสามหลังนี้ไม่รู้ว่าเล่นได้ป่ะ
เดี๋ยวเข้าวงยาก
ไปไม่ได้หรอกบนเขาอ่ะอ๋อเพื่อนโดน
อุ้ยเพื่อนโดนว่ะ
โอ้มันยิงแม่นจังวะสโมกสโมกนะพี่
อ้นมีสมองวะอุ้ยอุ้ยลานลานตัวเถอะ
มีมีแต่เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างบน
ไม่ลงมาแล้วลงมาแล้วชุบอยู่ชุบอยู่
ลงมาแล้ว
ไหน
ผมปาสโมกไปแล้ว ไม่ถึงเอาถึงอยู่
ครับครับ เพื่อนมีเลือดปะครับ
ปั๊มน้ำเลยพี่ปั๊มน้ำแล้วชิ่งเลย
มัน คมอยู่ น้ำไม่
เฮ้ย
ไปไป
มันเอารถมาชาร์จ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมามันมามันมา
เฮ้ยมันจอดมันจอด เดี๋ยวผมไปเล่นบนบ้าน
เน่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 ถุมเน่เน่ถุม เน่ระวังเน็ตระวังเน็ตถอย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 จากกำแพงถอยจากกำแพง
พี่พี่ตอนจังหวะนี้แหละเราขับรถ
รถรถรถ
จังหวะนี้ขึ้นรถขึ้นรถจังหวะนี้ขึ้นรถ
ไปไหมไปไหมไปไหม
จังหวะนี้ขึ้นรถ
ไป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 พี่เต๋ามา
ไปไป ไปไปไปอีกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นะครับแป๊บนึงครับกำลังไปครับ
ไม่มียาแล้ว
ไปไป
ไม่มียาแล้วไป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 
เดี๋ยวยามาแบ่งผมก็ได้
กระสุนก็เหลือร้อยนัด
ผมมีอยู่สามอันอ่ะเอามาแบ่ง เข้าเข้าวงไปเลยตอนนี้ไม่ต้องสนอะไรละ
ระวังสะพานนะเพื่อมันดักสะพาน
เออมันไปฝั่งไปฝั่ง
เฮ้ยมา เอา สวยๆ
ยังไม่รอดบอลลูนวะ
จัดพี่นี่นี่นี่
Someone has been here. Someone has been here.
มันมันอยู่โล่งๆเลยอยู่โล่งๆ
Watch out!
เลย
Watch out! Watch out!
มันมันชุบกันพี่มันชุบกัน
Watch out!
ยา
Watch out!
ล็อกล็อกล็อก พี่ ล็อกล็อกตรงผมไว้นะ
เฮ้ยเราอยู่ในวงสบายแล้ว
เดี๋ยวล็อกตรงผมไว้เพราะว่ายังไงมันต้องมาซ้ำผมเนี่ย
ชุบก่อนชุบก่อนเดี๋ยวผมผมชุบเองผมชุบเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เต๋าพี่เต๋าข้ามมาพี่เต๋าข้ามมาข้ามมาหน่อยข้ามมาหน่อย
ข้ามอ้วน ข้ามแมงบนข้ามบนเออเออ
อ่าอยู่เฉยเลย
ระวังบนเขาไว้นะอ้วน
พี่มันมันปาสโมกมาข้างๆ
Watch out!
ยิงรถให้ระเบิดพี่ยิงรถให้ระเบิด ยิงรถให้ระเบิดมันมันอยู่ใกล้รถมากเลยยิงให้ระเบิด
อุ้ยโดนกันว่ะ
มีตัวลอยน้ำมีตัวลอยน้ำ
โอ้
มีตัวลอยน้ำอยู่
มันลงน้ำมาตัว
เล่นเลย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 ต้องเล่นเลย
อยู่ข้างหน้าอ้วนข้างหน้าอ้วนเลยนะก้อนหินข้างหน้า
Watch out! Watch out!
หาที่หลบหลบซากโลกก่อนก็ได้ไหมพี่หรือว่าขวายิงเนี่ย เออเอา
สวยสวยสวย
ปั๊มคิวก่อนก็ได้นะพี่
หลอกหลอกหลอก
ไม่ต้องรีบอ่ะ
โอ้โหสวยแล้ว
โถ่เอ้ย
มันข้าม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ข้ามดูอยู่
ไอ้ จังหวะเมื่อกี้มันตกรถผมก็ตกรถพร้อมกันเลยสองคนอ่ะ
ดันมาเจอตรงสะพานพร้อมกันแหละ
<laughs>
โดนไอตัวสะพานยิงหัวเลย